ไปแต่งกับใครก็ไปค่ะ
งอน
ใช่ จะมาให้องค์หญิงไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวไม่ได้หรอกนะเพราะว่าองค์หญิงเหมาะที่จะเป็นเจ้าสาวมากกว่า
ถูกต้องและสงขา
ใช่แล้วไหมคะ
แต่ผมไม่ได้บอกคุณเป็นคนแรกนะ
งอนซะแล้วอ่ะ
ผมบอกผู้หญิงเหมือนกันอีกหนึ่งคน
ใช่
ที่ผมจะบอกคุณคือคนที่สองที่ผมบอก
หลวงตาช่วยหมูเด้งด้วย
ผมจะบอกว่า ผมจะแต่งงาน ได้ยินไหม ผมกำลังจะแต่งงาน
แต่งงาน แล้วจะมาบอกฉันทำไม จะแต่งกับใคร
ก็ต้องบอกดิก็ผมก็จะแต่งกับคุณไง
คุณไหนอ่ะ
เอาแล้ว
คุณไหนอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อ ทุกวันนี้เล่นคุณใส่ด้วยเหรอ อย่านะ พระองค์อย่านะ
อย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึก
โยนได้ดีมาก ชงมาดีมาก
มึงขยับมาอีนี่
โอ้
อย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึก
อะไรนะ
ฉันรู้ว่าคุณจะแต่งงาน
ใช่ฉันจะแต่งงาน แต่งกับสุมายาเนี่ยแต่งได้ไหม หรือว่าต้องให้แต่งกับแพรว
ดูชื่อด้วย ชื่อในเรื่องดูด้วยนะ
อ๋อโทษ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 
ดูชื่อในเรื่องด้วย
โทษและผู้หญิงคนแรกที่ผมบอกว่าผมได้บอกไป
ผู้หญิงคนแรก ที่คุณบอกว่าจะแต่งงานคือใคร
ทำไมไม่
พี่สาวคุณไงที่ผมต้องบอก
นี่เขายังไม่ได้พูดเลย
ยังไม่ได้พูดเลย
นิดแล้ว
สุมายา
แผนกเสียงไม่แห้งด้วยนะ
สุมายาใช่ไหม
ใช่
ก่อนที่ผมจะมาบอกกับคุณว่าผมจะแต่งงานนี่ผมต้องมายกเลิกกับอนันตพงศ์อนันตพรนี่แฟนชาตรีมันเป็นแฟนกัน ผมก็เลยโทรไปหาสุมาแจ๋วก่อน
มาแจ๋ว
พอคุยกับสุมาแจ๋วเสร็จปุ๊บเนี่ย สุมาแจ๋วตกลงปุ๊บ ผมเลยต้องมาเชิญคุณเพราะคุณคือคนสำคัญ มีเจ้าบ่าวก็ต้องมีเจ้าสาว
ใช่ครับ
มันไม่จำเป็น รุ่นนี้แต่งเลย ขอบคุณนะ รักเธอเท่าฟ้า
เป็นไงปรบมือดังๆสักครั้งครับ จ้าจ้า
แต่งแล้วเหรอ
วาจาใดไม่สุภาพ ขอประทานอภัยนะครับ
หนูขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะ
มึงเป็นเพื่อนกับเจ้าที่
ในเรื่องอิสลาตอนนี้มีความรักได้แล้วนะครับ สุมายาคือเจ้าสาวนะครับ
มีความรักได้แล้ว สบายกูละ
ยังไม่เลิกนะจ้าแม่จ๋าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะนั่งชมนั่งเชียร์กันก่อน
รักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา ให้ สิ่งใด ถึง แพ้วจะเป็น ใคร เคยเป็นเช่นไร มันก็ไม่ พะวง
ฉันรักเธอ ยิ่ง นัก สุนจะรัก ภักดีมั่นคง ขอเพียงใจเธอซื่อตรง
ได้
รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉันรักเธอ
ลงไปตีกันเลย
รักจริงๆนะแพรวนะ
สันละจ๊ะ รักฉันบ้างไหมเออ
รัก
โอ้โห อะไรอ่ะ
สักหน่อย นะเธอ
มันกบระบำ
อย่าปล่อยให้เธอ อยู่เดียว ได้
รักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมา แนบกาย รักเธอไปจน วันตายฟ้าดิน
คู่กันคู่กัน
สลายฉันไม่คลายรักเธอ
จริงหรือเปล่า
เฮ้
ไปรับรางวัลก่อน
ขยับจังหวะนิดนึง
จ๋าจ้า
โอ้โหหนูเต้นดีจังเลยลูกเอ้ย
ความรักของคนเรา
ไม่ไม่น่าจ้า
ย่อมมีอุปสรรค เฮ้ จ๋าจ้า
คู่เข้ากันไหมบอย
เฮ้ยเฮ้ย
บอยมึงได้เข้ากันไหม
รักจริงๆนะแพรวนะ
นะนะ
สันละจ๊ะ รักฉันบ้างไหมเออ
เฮ้เฮ้ จ๋าจ้า
รักสัน
เฮ้
สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อย
เฮ้
ให้เธออยู่เดียวได้
รับรางวัลด้วยครับ จ๋าจ้าเฮ้เฮ้
ฉัน รักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอมาแนบกาย
แนบกาย
รักเธอไปจนวันตาย
เฮ้เฮ้ จ๋าจ้า
ฟ้า รัก เธอไปจนวัน ตา
เสียงกรี๊ดมาหน่อยแล้ว
ย ฟ้าดิน สลา
จูบเลยจูบเลย
ย ฉันไม่คลา
จูบเลย
ย
อ่ะเตรียมถ่ายเตรียมถ่ายเลยเตรียมถ่ายก่อน
ฉันไม่คลา ย
จูบ
ขออนุญาตนะขออนุญาตครับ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 
โอ้ยมาขนาดนี้ไม่ต้องขอแล้ว
ขออนุญาตครับ
จูบจูบ
ขออนุญาตขออนุญาตที่บ้านป้าแจ๋วด้วยนะครับ
จูบ
เอาเลยลูก
ฉันไม่คลาย รักเธอ
เมื่อรักเข้าใจในรัก ในท้องเรื่องเป็นไงติดตามรับชม เขามีแต่ปล้นเหนือเมฆนี่มึงจูบเหนือหัวเลยนะเนี่ย
หมดเวลาของการแสดงครับท่าน
เฮ้
สิ่งใดไม่สุภาพหรือก้าวล้ำไปเห็นใจนะครับ
จ๋าจ้า สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคะ
หมดเวลาเธอมา กันจบบ๊ายบายบ๊ายบายจากใจงงหางเงเหลือแค่เสียทีบ๊ายบายบ๊ายบายหมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกันสวัสดีครับ ถ้าหากน้องสอนเล่นดีขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว
พี่ออตตี้ครับ
ขอบคุณอย่างสูงสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะ ลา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  ลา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 
ลาลาลาน้องซัน
น้องสันคอลา
และแพรวดาวรับเชิญขอลา
เย้ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ทีมงานลิเกน้องซันขอประทานภัยทุกท่านไม่สุภาพนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอากล้องก่อนนะเอากล้องก่อนเอากล้องก่อน
มีใครจะสมทบทุนอีกไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
มีใครจะเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
แล้วอยากได้ภาพสวยๆจังเลยอ่ะ มา